Thai versus เนเธอร์แลนด์ volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม เทียบสถิติ ถ่ายทอดสด การแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม ที่กรุงเทพประเทศไทยจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สอง กรกฎาคม นี้ โดยเกมแรกในสัปดาห์สุดท้าย ทัพนักตบสาวทีมชาติไทย ทีมอันดับ สิบสี่ ของโลกจะลงสนามพบกับเนเธอร์แลนด์ทีมอันดับ สิบเอ็ด ของโลกที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากประเทศไทย ซึ่งจากสถิติที่พบกันมา ทัพนักตบจากแดนกังหันทำได้เหนือกว่ามากเก็บชัยได้หมด ห้า ครั้งหลังสุดที่เจอกันแถมยังไม่เสียเซตเลยโดยหนสุดท้ายที่ทัพสาวไทยสามารถเอาชนะได้ สามถึงสอง เซตต้องย้อนไปในรายการมองเทอร์มาสเตอร์ปี สองพันสิบหก เลยทีเดียว Head to Head ห้า ครั้งหลังสุดไทยชนะ ศูนย์ เนเธอร์แลนด์ชนะ ห้า สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซต เนชั่นลีก สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนเธอร์แลนด์ชนะไทย สามถึงศูนย์ เซต เนชั่นลีก สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซต เนชั่นลีก สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซต คัดโอลิมปิกเกม ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซต ชิงแชมป์โลก สำหรับ volleyball หญิงทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามพบกับเนเธอร์แลนด์ในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี